สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รับชมรับฟังมาจนถึง อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ลาดยางมะตอยนะครับ ลาดยางมะตอยก็ไม่ได้ลาดที่ไหนไกลนะครับ อยู่หน้าบ้านของผมเองนะครับ เป็นวิธีลาดยางมะตอยที่รวดเร็วนะครับ รวดเร็วมากนะครับ ก็ชมดูนะครับ ตอนนี้เขาลาดไปได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ การลาดก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ มีรถบรรทุกนะครับ เทยาง เทยางมะตอยที่ผสมกับหินนะครับ หิน หิน หินเบอร์เล็กๆนะครับ แต่ว่าร้อนมากครับ ที่ ที่บดออกมานี่จะร้อนมากนะครับ สังเกตดูควันก็ได้ครับ ควันขึ้นนะครับ ความร้อนนะครับ แต่เป็นวิธีลาดยางที่รวดเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไปได้ไกลแป๊บเดียวไปได้หลายร้อยเมตรนะครับ ความกว้าง สี่เมตรนะครับ ด้านละ สี่เมตร ทีนี้เขาลาดยางทีละฝั่งก่อนนะครับ ผมยังจะแป๊บเดียวนะครับ เลยหน้าบ้านไปแล้วนะครับ เป็นการลาดที่รวดเร็วมากนะครับ ก็มีรถบดนะครับ รถบดอัดลงนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นแหละครับ ร้อนนะครับ เป็นยางร้อน ร้อนชนิดแบบปิ้งไข่สุกนะครับ ก็มีรถบดนะครับ บดอัดบดอัดลงนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ สามนาทีนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามได้นะครับ อี พี หน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็ติดตามดูนะครับ ติดตามดูว่าเราจะรีวิวอะไร มีหลากหลายครับ ช่องของเรานะครับ ขอบคุณทั้ง สิบเอ็ด ยุทธนะครับ ที่ติดตามนะครับ ชอบก็กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ กดถูกใจ อันนี้ก็ลดบทนะครับ บทวิ่งบทไปบทมาให้ยางมะตอยมันอัดแน่นนะครับ เป็นการลาดยางที่รวดเร็วนะครับ ทันใจนะครับ อันนี้ก็ลดบท พบกัน อี พี หน้านะครับ ส่วน อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ